เรื่องของเสี่ยต้นคุณผู้ชมฮะวันนี้คดีเสี่ยต้นเองเนี่ยเห็นบอกว่าเบื้องต้นข้อมูลใหม่มาอีกแล้ว
ค่ะ
เพราะนอกจากจะสงสัยเรื่องศพดำปรากฏว่ามีรายงานข่าวแล้วกันตำรวจไปเจอว่ามีญาติเสี่ยต้นบางคนหาข้อมูลไซยาไนด์
อืม อืม
คุณผู้ชมฮะก็อย่างที่เสี่ยต้นตายแล้วบอกศพดำนั่นแหละเจ้าของโลงศพเขาก็บอกว่าโลงเย็นของเขาศพไม่น่าจะแปลงสภาพได้ขนาดนี้ครอบครัวเสี่ยต้นก็ยังสงสัยเหมือนกันว่าทำไมศพดำไวมากถูกไหมฮะแล้วสเตียรอยด์ไม่น่าเพราะเสี่ยต้นเล่นกล้ามสเตียรอยด์ไม่น่าจะทำให้ศพมันดำแบบผิดปกติ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับถึงขนาดที่ว่าวันที่จะเปิดผ้าจากโลงศพก็คือขอดูหน้าศพเหมือนกับญาติฝั่งเมียก็ไม่อยากให้เปิดผ้า
อืม
อันนี้แหละฮะพอมันไปเจอข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับการใช้ไซยาไนด์มันก็เลยมีคำถามว่าเอ้าแล้วใครเป็นคนหาข้อมูลเรื่องไซยาไนด์ล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมครับเราได้คุยกับยายกล่ำนะฮะยายกล่ำเนี่ยคือคนก็คือแม่เสี่ยต้น
แม่ของมดค่ะ
เออแม่ของมดแม่มด
ค่ะ
แม่ของมดคุณผู้ชมฮะยายกล่ำวันนี้เห็นบอกเครียดนะ
อืม
คือตอนนี้ข้อมูลเนี่ยกับแรงกดดันมันย้ายข้างไปย้ายข้างมาตัดภาพไปที่ยายกล่ำหน่อยสิฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคงจำได้ก่อนหน้านี้ครอบครัวเสี่ย ขอให้ตรวจสอบฝั่งเมีย
อืม
เมียก็แฉกับครอบครัวเสี่ยนั่นแหละน่าสงสัยจนกระทั่งวันนี้มันมีบุคคลเนี่ยนะฮะ ฝั่งของครอบครัวเสี่ยคนหนึ่งที่ตำรวจกำลังพุ่งเป้าวงจรปิดคนร้ายที่ไปเติมน้ำมันวงจรปิดคนร้ายที่ยิงหน้าคล้ายกับญาติบางคนของเสี่ย
อืม
แล้วพอวันนี้มันมีเรื่องไซยาไนด์แม่ของคุณมดก็คือยายกล่ำโดนเรียกสอบไปสิบเอ็ดชั่วโมง ปรากฏว่าวันนี้ยายกล่ำว่าไง
คือทางด้านของคุณยายกล่ำเนี่ยนะคะ ก็บอกว่าตำรวจก็ไปเค้นสอบนานอย่างที่บอกแหละ สิบเอ็ด ชั่วโมง แล้วก็ทางด้านของทีมข่าวเราก็เลยถามถึงลูกเขยของคุณยายกล่ำ คุณยายกล่ำบอกมีลูกเขยสองคน ก็คือเสี่ยต้นผู้ตายกับคุณเต้ซึ่งเป็นทางด้านของสามีคุณส้ม คุณส้มเป็นน้องสาวของคุณมดเนี่ยนะคะ ก็มีลูกเขยอยู่สองคน เขาก็เจอหน้ากันเนี่ย เขาก็ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกัน ก็พูดคุยกันปกติ ดีเนี่ยนะคะ ซึ่งต้นเองเขาก็มีนิสัยดีตามที่เคยบอก ส่วนเต้ก็ตอบไม่ได้ว่านิสัยใจคอเป็นยังไง เพราะเพิ่งมาคบกับคุณส้มลูกสาวอีกคนนึงเนี่ยแค่สองปีเท่านั้นนะคะ
เท่ากับว่ามดมีน้อง
ก็คือคุณส้ม
แล้วผัวของผัวของ
ส้มก็คือคุณเต้
ผัวของ อ๋อ
ก็คือลูกเขยคนที่สองอ่ะ
อื
คุณต้นเป็นลูกเขยคนแรกคุณมดใช่ไหมคะคุณเต้ก็เป็นลูกเขยคนที่สองก็คือคุณส้ม
ม อืมอืม เพราะฉะนั้นกำลังสงสัยลูกเขยคนที่สองที่นักข่าวไปถามถูกไหมว่าเต้เตอร์อะไรเนี่ยอยู่ไหนอะไรยังไงซึ่งเข้าใจว่าเต้เองเขาก็ให้ความร่วมมือในการสอบส่วนที่ว่าจะใช่คนต้องสงสัยที่สุดหรือไม่อันนี้เราตอบไม่ได้อยู่ที่ตำรวจแต่ยายกล่ำในฐานะที่เป็นแม่ใช่ไหม
อ่าว่าอ่า ใช่ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็เลยอธิบายว่าลูกเขยฉันมีสองคน
อืม
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยคือเต้เองเนี่ยคุณยายบอกว่าไม่ค่อยได้มามหาสารคามสักเท่าไหร่นักทราบแต่ว่าเต้เขาเนี่ยทำธุรกิจฟาร์มหมู
อืม
แล้วก็เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นตัวของยายกล่ำแม่ของคุณมดเนี่ยก็ถูกสอบเยอะเพราะว่าเป็นคนที่จัดหาอาหารด้วยในวันที่เสียตายเนี่ยนะฮะแล้วพอถามถึงลูกเขยคนที่สองซึ่งตำรวจเขาก็ต้องเรียกสอบด้วยเหมือนกันเพราะรู้สึกลูกเขยคนที่สองก็ไม่ได้มาในวันนั้นถูกไหมฮะคุณยายก็บอกว่าฉันให้ข้อมูลไปหมดแล้ววันนี้ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะแล้ว
อืม ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างพี่ต้นเรารู้แล้วที่แม่บอกว่านิสัยดีแล้วอย่างเต้เนี่ยแม่ว่านิสัยใจคอเป็นยังไง
อันนี้บ่รู้เพราะว่าบ่เคยได้อยู่นำเขาบ่ได้สัมผัส
อืมลูกสาวเราติดต่อมาบ้างไหมคะแม่เนี่ย
ติดต่อ
ทั้งส้มทั้งมดเลยไหม
แม่น
ส้มว่าไงบ้าง
ส่งก็บ่ว่าหยังล่ะก็โทรคุยปกติ
อืมคุยกันเรื่องปกติพี่มดเหรอคะ
คุยกัน หมดก็คุยคุยปกติว่าแม่กินข้าวไปหยังซี้นะก็ถามปกติ
อืม อืม
มื้อนี้ตำรวจเอิ้นบ่จั่งซี้นะ
อื
เออก็บอกเขาแค่นั้นล่ะ
ม แล้วไอ้ที่เคสที่ว่ากรุงเทพเนาะแม่ที่เขาลอบยิงแม่พอจะรู้เรื่องรู้เบาะแสอะไรบ้างไหม
รู้ รู้แต่แม่ก็บ่รู้แนวอื่นรู้แต่ว่าเขาโดนยิงหั้นน่ะ
อืมไอ้วันที่เขาโดนยิงเลยนะแม่รู้ไหม
บ่รู้
เพิ่งมารู้เหรอ
รู้ทีหลังนะรู้วันหลัง
อ๋อ ใครบอกอะจ๊ะ
ลูกลูกโทรมาบอกว่าแม่พี่ต้นโดนยิงมื้อนี้ไปแจ้งความอยู่สน.มากลับบ้านตีสี่จั่งซี้นะ
อืมบอกแค่นั้น
บอกแค่นั้น
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นตัวยายก่ำเองก็แน่นอน ยายก่ำนี่จะโดนหนักเรื่องเกี่ยวกับมหาสารคาม
ค่ะ
วันที่เสี่ยเต้เสียชีวิต
เสี่ยต้น
เออเสี่ยต้น
ค่ะ
เสี่ยต้นเสียชีวิตขณะเดียวกันทางฝั่งของการลอบยิงวันที่แปดเมษา
อืม
เมียก็จะถูกเค้นเยอะหน่อยอ่ะถ้าพูดกันตามตรงนะฮะเพราะเสี่ยแกมีสองเรื่องที่เกิดขึ้น
อืม ค่ะ
คุณผู้ชมฮะขึ้นเพจนี้หน่อยฮะไซยาไนด์ประเด็นมาอยู่ที่ไซยาไนด์เนี่ยแหละฮะถามว่าทำไมวันนี้เป้ากลายเป็นเรื่องไซยาไนด์เพราะวันนี้ตัวของยายก่ำเขาก็ปฏิเสธเปิดใจกับช่องแปดแล้วว่าเฮ้ยไม่มีใครวางยาแล้วก็เป็นคนทำกับข้าวให้กินด้วยนะวันนั้นมี สามสี่ เมนูปรากฏว่าตำรวจเนี่ยเขาไปเจอข้อมูลครับว่ามีญาติเสียบางคนหลังจากเสีย
เสียชีวิต
ทำไมนะ เสียชีวิต
ค่ะ ก็คือเสียวันที่สิบห้า
มีการไปค้นหาเรื่องไซยาไนด์
ใช่
คือเอาจริงถ้าพบประวัติการค้นหลังเสียตาย ใช่ไหมเมย์
ใช่หลังเสียตายค่ะ คืออย่างนี้ มันมีประวัติการค้นข้อมูลคำว่าไซยาไนด์ในโทรศัพท์ของเสี่ยต้น แต่หลังจากเสี่ยต้นตายแล้ว เสี่ยต้นตายวันที่ สิบห้า พฤษภาคมตอนเช้าที่มาเจอศพใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม
วันที่ สิบแปด เมษายนมีการค้นคำว่าไซยาไนด์ในโทรศัพท์ของเสี่ยต้น
อืม ดูก่อนแล้วเสี่ยต้นก็ค้นไม่ได้ดิเพราะเสี่ยตายแล้วไง
ก็นั่นน่ะสิ ใช่
แล้วใครค้นน่ะ
แล้วใครค้น
เออ
แล้วตอนนั้นโทรศัพท์ของเสี่ยต้นอยู่กับใคร
อ๋อ
แล้วใครเป็นคนไปค้นคำนี้
ล่าสุด
เพราะตอนแรกเหมือนหาโทรศัพท์เสี่ยต้นไม่เจอ แต่ตอนหลังมาเจอว่าโทรศัพท์เสี่ยต้นอยู่กับคุณมดภรรยาของเสี่ย
เออ คุณผู้ชมครับวันนี้เราโทรหามดเขาจะเอามดเหนื่อยมากตอนนี้ใช่ไหม
อืม ค่ะ
แล้วโทรถามว่ามดมดได้โทรศัพท์คืนหรือยังเพราะตำรวจไปเจอว่าหลังเสียตายมีคนค้นคำว่าไซยาไนด์
อืม ค่ะ
มดว่ายังไงบ้างวันนี้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์แทนนะ
ใช่ค่ะคือเราก็สัมภาษณ์ประเด็นเรื่องนี้แหละเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมันโทรศัพท์อยู่ที่คุณมดแล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่คุณมดเอาโทรศัพท์ของเสี่ยต้นเนี่ยไปให้ด้านตำรวจตรวจสอบใช่ไหมคะก็เลยถามประเด็นนี้คุณมดก็เลยบอกว่าตำรวจน่ะยังไม่ได้ถามประเด็นนี้กับคุณมดนะแต่ต้องบอกแบบนี้บอกว่าตอนแรกหลังจากเสี่ยต้นเสียชีวิตคือพบศพเช้าวันที่สิบห้าพฤษภาคมเนี่ยเราหาโทรศัพท์เสี่ยต้นไม่เจอนะเรามาเจอโทรศัพท์ของเสี่ยต้นอีกทีคือหลังจากเผาศพแล้วเผาศพคือวันที่สิบเก้าเมษายน
อืมอืมอืม ครับ
แสดงว่าคุณมดกำลังจะบอกว่าเจอโทรศัพท์หลังจากมีการค้นคำว่าไซยาไนด์ในโทรศัพท์ของเสี่ยต้นคือสิบแปดเมษา
ก็ไม่รู้อีกว่าใครหยิบมือถือไป
ใครเป็นคน
ไปไป
อ่ะ
search หาคำนี้
ใช่ใช่ค่ะ
เออคดีนี้มันแปลกลึกลับเหลือเกินเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ใครคือตัวจริงถ้าสมมุติว่าวันตอนนี้เราต้องยึดว่าคำสั่งตายต้องเป็นวันที่แปดเมษายนก่อน
อืม
เพราะวันที่ไปตายมหาสารคามเนี่ยทุกคนปฏิเสธไม่ได้วางยาแต่วันที่แปดเมษายนวันลอบยิงอ่ะใช่มันต้องมีคนสั่ง
ค่ะ อืม
ซึ่งตอนนี้มันก็เลยไปผนวกกันว่าเมื่อมือถือเมียก็ปฏิเสธว่าฉันก็ไม่ได้ค้น
อืม
ถูกไหมแต่ระหว่างที่ฉันกำลังหาใครล่ะมันแอบค้นไซยาไนด์ฟังเสียงทางโทรศัพท์เมียหน่อยนะฮะวันนี้เปิดใจทางโทรศัพท์แทนฮะ
อ๋อ งั้นต้องถามต้นต้นสายที่เขาออกมาให้ข่าวนะคะ ว่าเขาได้ข้อมูลมาจากไหน ยังไม่มีตำรวจถามพี่เลยค่ะ แล้วก็ยังไม่มีการเรียกสอบเพิ่มนะคะ โทรศัพท์พี่ต้นหาไม่เจอค่ะ หาเจอวันที่เผาแล้วค่ะ ใช่ค่ะยังยังค่ะ จริงๆ ถ้ามีประเด็นไหนอ่ะรองผู้กำกับท่านจะโทรติดต่อเข้ามาเองค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีประเด็นน่าจะเป็นแค่
คุณผู้ชมครับอ้าวเพราะฉะนั้นคดีนี้มันจะกลับไปกลับมาเดี๋ยวก็ย้ายกลับไปฝั่งครอบครัวเสียเดี๋ยวก็ย้ายความสงสัยกลับมาฝั่งมดถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้น้ำหนัก คือครอบครัวเสียจะต้องถูกเค้นเยอะหน่อยจะต้องถูกเค้นเยอะหน่อยเนี่ยนะฮะรวมทั้งครอบครัวมด
ค่ะ
ก็ต้องถูกเค้นเหมือนกันล่าสุดวันนี้ตำรวจเขายังไม่เลิกนะฮะคดีนี้
อืม
จนกว่าจะไขปริศนาลอบยิงแปดเมษาได้เขาลงไปสปาใช่ไหมเมย์
ใช่ค่ะเสี่ยต้นเองกับภรรยาก็คือคุณมดเนี่ยนะคะมีธุรกิจสปาแล้วก็มีอยู่สองที่ด้วยกันคือธุรกิจสมาคมส่งเสริมธุรกิจสปาและความงามกับอีกที่คือโรงเรียนสอนตัดผมค่ะทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกับว่ามีการไปตรวจหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมแล้วก็ไปดูตรวจดูความเคลื่อนไหวของพนักงานที่ร้าน
นี่ คดีกรุงเทพนี่คือคดีลอบยิง
ใช่แปดเมษาค่ะ
คดีลอบยิงนะฮะเพราะยังจับไอ้ฆาตกรสองคนที่ไล่ยิงเสียไม่ได้วันนี้ก็เลยไปสอบปากคำพนักงานร้านสปาขนาดเดียวกันคุณผู้ชมครับวันนี้เราได้หลักฐานมาตัวหนึ่งเป็นภาพถ่าย ก่อนเสียจะโดนลอบยิงเสียไปกินข้าวกับน้องมดใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
อ่าลองเปิดภาพต่อมาเลยฮะเดี๋ยวเวลาจะหมดแล้วเบรกนี้อ่าเปิดขึ้นมาเลยปรากฏว่าไอ้ภาพตรงนี้แหละคุณผู้ชมฮะอย่าลืมนะก่อนเสียจะโดนดักยิงเนี่ยเสียไปกินข้าวกับเมียแล้วเสียจะไปลงเหล้า
อืม
แล้วจังหวะที่ลงเหล้าใช่ไหมเสียออกจากโรงเหล้าเสียก็เลยจะโดนดักฆ่า
ใช่ค่ะ
วันนี้ภาพอันนี้เพื่อจะเป็นการยืนยันว่าเสียกับมดเขาก็ไม่ได้ทะเลาะกัน
อื
ในวันที่ก่อนจะโดนยิงเขานัดกินข้าวกันแบบนี้
ค่ะ
เสี่ยก็ดูเหมือนกับว่าก็ต้องเต็มใจมาแหละเพราะมันเป็นการคุยกันสองคนคือเสี่ยจะมาเคลียร์ใจกับน้องมดเรื่องกรณีที่ว่าเสี่ยไปจิจ้ากับสาวนวดหรือเปล่า
อืม อืม ค่ะ
ภาพนี้ก็จะเห็นว่าเขาถ่ายกันเนี่ยถึงจะไม่ได้ยิ้มแต่ก็ไม่มีการทะเลาะกันที่ร้านอาหาร
ใช่ ค่ะ
เพราะว่าวันนี้ทางทีมข่าวของเราเนี่ยไปร้านอาหารเลย
ใช่ค่ะ
เพื่อจะดูว่าก่อนเสี่ยโดนลอบยิงแปดเมษายนตีกับเมียป่ะอ่ะไม่ต้องอ้อมค้อมตัดไปร้านอาหารฮะปรากฏว่าพอเราไปถึงร้านอาหารเขายืนยันนะฮะว่าในวันที่แปดเมษายนถ้าเขาจำไม่ผิดนะเสี่ยต้นมากับรถตู้เอาผาดแล้วก็มีเบนซ์ขับตามมาแล้วถ้าจำไม่ผิดอีกนี่เขาคาดการณ์ว่าเสี่ยนั่งกันอยู่โต๊ะเลขสิบเจ็ดใช่ไหม
อืม อืม ใช่ค่ะ
นี่แต่วันนั้นเขาไม่เห็นทะเลาะกันนะ
ใช่แล้วก็มี
แต่เขายืนยันว่าเมียเสี่ยเนี่ยดูหรูก็คือมดแต่เขาสวย
อืม ค่ะ
และยังไงต่อเม
แล้วก็มีลูกสาวคนโตแล้วก็คือมีแม่ของเสี่ยต้นมาด้วยถามว่าทำไมเขาจำได้เพราะว่าเสี่ยต้นเป็นลูกค้าประจำที่ร้านของเขามาทานอาหารที่ร้านของเขาบ่อยและที่สำคัญเนี่ยไม่มีการทานแอลกอฮอล์ด้วยในร้านอาหารวันนั้นเพราะร้านเขาเป็นอาหารมุสลิมเนี่ยนะคะอาหารที่สั่งมาก็จะมีกุ้งเผาปลาเผาลาบเป็ดเนี่ยนะคะแล้วก็ถามว่ามีการทะเลาะกันไหมเขาบอกว่าเอ๊ะก็ไม่เห็นมีการทะเลาะกันเคร่งเครียดอะไรกันนะเขาก็คุยกันปกติธรรมดาแล้วถามว่ามีการทะเลาะกับแม่ของเสี่ยต้นไหมเพราะว่าตอนแรก
เออ อ๋อมันมีคลิปตอนนั่งกินข้าวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยมีข่าวว่าเหมือนกับว่าที่ร้านอาหารร้านแรกเนี่ยพอแม่ของเสี่ยต้นมาเหมือนเสี่ยต้นไม่พอใจที่ทำไมคุณมดพาแม่มาด้วยแต่ปรากฏว่าคุณนุ้ยเจ้าของร้านบอกเขาก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะก็เห็นปกติธรรมดากินข้าวกันธรรมดาคุณแม่เสี่ยต้นก็นั่งกินกันธรรมดาไม่ได้มีปัญหาอะไรกันค่ะ
อ๋อ
แกน่าจะเป็นทะเบียนประมูลหรือเปล่าเพราะว่ารถลูกค้ามันเยอะแล้วก็มีรถเบนซ์ตามแกมาคันหนึ่งซึ่งจะเป็นเบนซ์สีดำขับตามมานั้นเรายังมองเลยว่าทำไมวันนี้ลูกค้าขับรถหรูๆมาทั้งนั้นเลยเออนั่นแหละแล้วแกก็ขับมาแล้วแกมานั่งโต๊ะนี้ค่ะโต๊ะนี้เลยโต๊ะที่สิบเจ็ดเสาร์นี้คือแกทำแกไม่ได้ทำตัวแบบว่าต่อให้แกขับเอาผ่านมาหรือเบนซ์มาแกก็ไม่ได้ทำตัวแบบว่าเลิศหรูเพราะแกก็กินประจำคือพี่จะบอกว่าอาหารที่ร้านเนี่ยคือมันเป็นอาหารขอเออเมืองยโสซึ่งบ้านแกอยู่ใกล้ๆซึ่งรสชาติอาหารน่าจะไปทางด้วยกันแกก็คือเลือกที่จะมาทานเพราะว่าเพราะว่าบางทีอ่ะพี่ก็คิดนะเพราะแกเป็นคนดื่มใช่ไหมคะทำไมแกถึงเข้าร้านมุสลิมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะด้วยความชอบรสชาติลาบเป็ดที่นี่อ่าแล้วแกก็นั่งโต๊ะนี้มากับลูกแล้วก็แม่แกมั้งแล้วก็แฟนแกแฟนแกเปรี้ยวมากเลยนะ
ใครมาก่อนเนี่ย
มาพร้อมกันค่ะไล่ๆกัน
อืม
ขับรถมาคันเดียวกันไหมหรือว่าคน
คนละคัน
ใครขับรถอะไรมาฮะ
คุณต้นมาเอาผาด
แล้วเขาเบนซ์แก
อีเบนซ์น่ะน่าจะแฟนแกมากับกับกับครอบครัว
ที่ข้างหน้า
เข้าไปจอด
อ่านี่ฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับก็ยืนยันว่าไม่มีการทะเลาะกัน
ค่ะ
ในร้านอาหารแต่อย่างใดอ่ะเดี๋ยวคดีนี้เราตำรวจไปพิสูจน์แล้วกันคุณผู้ชมฮะเพราะหลายวันแล้วยังไม่ได้ฆาตกรถูกไหมฮะยิ่งเวลามันผ่านมาหลายวันแล้วเนี่ยทำไมยังจับไม่ได้ตั้งแต่แปดเมษายนทั้งที่วงจรปิดเห็นกันทุกจุดถูกไหมฮะ
ค่ะ